ยังไปโยกพื้นในเปล่านั่งซื้อนักเรียนโลกมึงล่ะ
ไม่รู้เห็นนักข้าวมันสันนิษฐานว่าน่าจะตกมหาสมุทร
พูน กูเดินปรางนะ กูขี้คร้านเรือสมุทรกู
ละมา ผมแต่ว่าตกจุดแล้วในมหาสมุทรไม่พบมีแต่ยางลบกับดินสอ หันวันก่อนพบไม้บรรทัดหักอันหนึ่งป่าไปพ่อแรกแกว่าไม่ใช่ปีกเครื่องบิน
อ๋อ ที่ไหนมึงล่ะ
ในโรงเรียนวัดนาควนลัง โลกผมเรียนอยู่อันเป็นนั่น ลูกศิษย์ก็เรียนอยู่นั่นนั่งของบอลลูกตรงวัฒนธรรมเด็กเสียปีเลย ได้รางวัลพระราชทานนั่น
อ๋อเรียนดีโรงเรียนหน้ากวดลัง
อ๋อโรงเรียนวัดนาควนลังนี่สุดยอดไม่ต้องส่งไปเรียนที่โรงเรียนอื่นไหม สอนดีโรงเรียนวัดนาควนลังตอนนี้เป็นโรงเรียนในควัน
โรงเรียนในควันคือพัฒนา
ครูรับตะวัน
เห็นว่าในควัน
นั่นในควันคำ หลังที่แปดแล้วอ๋อทำไมนักเรียนไม่เข้าแถวเด็กลบไปแล้ว อย่างครูตั้งเกรงแล้ว ในเป้าลือแล่แต่ความฟ้าไม่ใช่ตำราสอน
ให้ร้อย
ปุ๋ยไว้ซัด พอแล้ว ตกลงไปไหมกับ
ไปรถมึงอะไร
แต่ว่าถ้าตื่นไปรถผมต้องมัดจำล่วงหน้า3 วัน ถ้าไม่มัดจำผมไม่ไป
ผมไล่เรื่องไว้รถกันนี่วะ มัดจำก็ได้ไม่เจ็บปลือเลย
ได้มัดจำได้แล้วพี่ลงไปวันไหนครับ
ไปวันนี้
เอาวันนี้ไม่ได้ต้องไปต่อรือ มันไม่ครบ3 วันตามสัญญามัดจำ
เจ้าของรถครับ ลงมาจัดกับกูว่านี่ครับ ลงมาจากครับ ตัวเดียวถ้ากูเปเดี๋ยวรถคันนี้กูพ่อให้เองเลยครับ ลงมาจัดกับกูลงมา
ก็โทษกับผมไม่สามารถลงไปจัดกับพี่ลงได้ครับ
ใจแต่ลงมาจัดไม่ได้
พอดีก็ตำรวจไปติดกับรถไว้แล้วครับ ผมไม่สามารถลงไปได้ ขนาดเจ็บพุงเหี่ยวอย่างเหี่ยวใส่รูต่อรถ
ถ้าก้อยปอมมดแต่เด็ด ได้เหลืองกูแหละ
ตกลงไปไม่ไป
ไป แต่ทำไมมัดจำไม่ได้กับป้อมปุ๋ยไอ้แดงนี่
ปักผัวไม่เกี่ยวผู้ใหญ่แดงผู้ใหญ่ได้ไม่ว่าเปล่าไปไม่เกี่ยวกันไม่มัดจำผมไม่ไป
น้ำเกี่ยวร้อย
ไม่เอากันไม่มัดจำผมไม่เชื่อใครคนเดียวโยลอกกันเพน อันวันก่อนจริงแล้วรับคนที่บ้านโพล
นี่
ครับไอ้บ่าวอันว่าไปตรงมันโลตัสที่เอาตอนไหนผมว่าผมไปโลตัสผมก็200ขาดทุน3,900
ร้อย
มันไปโลตัสภูเก็ตนู้น
อ๋อ
มาถึงโลตัสใหญ่พอเราจอดไม่ลงอย่ามายิงเบลอแตง
เฮามาเนี่ยควันนัตวุฒิ เนี่ยยกราราที่ลงในจตุพรนั่น เชี่ยวดิกู แต่ว่าแก้วได้แล้วได้แล้วก็เหมือนเปรียบกับจตุพร แล้วปองมันกลางคอกกันนู้น โอ้ยเรื่องหวาผัวเนี่ยใจน่าใหญ่เปรตนี่ มันโน่ตัวไม่ใจรถไปก้าวจ้วมเลยแกไปจัดเด็กอยู่หน้าตู้จ้วมดีผมไม่ต่อย
ทำไมนิสัยมึงเลวแบบนั้นอ่ะ
แล้วกูตั้มแล้วที่ตัวมึงไปจัดใจเด็กที่อยู่หน้าตู้จ้วมไม่ใช่กูเครียดเด็ก กูเครียดพ่อกับแม่มันนู้ จัดเปรตที่เจ้ามันใจไอ้ลูกมันเหี่ยวใส่กู เนี่ยเหี่ยวตีปืนแต่ลูกมันช่องนี่ลูกเหี่ยวใส่โตแต่ลูกเหี่ยวใส่โต เนี่ยเปรตหน้าใจลูกเหี่ยวใส่กู กูไม่ใช่กูอยู่ว่าเด็กเหี่ยวใส่แกต้องการใจกันเนี่ยนะรู้ละ การุนแก่ตาย ไก่กอบกะกอบกูมาแล้วครับไอ้โต ซอยปรำได้เรื่องกินกลางวันแรกเรื่องกินพอกลางคืนนอนบื้อ คืนว่ายกขึ้นจี้กวานกูแก่ตาย มึงยกขึ้นจี้กวานไอ้แก้วใจไอ้โตกูควันมาได้กินเรียน กูเบนว่ายุ่มเรื่องแล้วนี่เรียนยกขึ้นเล่นปน เล่นจะใจอะเรียนไม่เล่นจำแบตึงกี้แล้ว
มันบ้าอยู่แต่เรื่องกินเรื่องแดกชอบทั้งนั้น
ชอบไปปีนี้เรื่องกิน เดี๋ยวมาร้านน้ำจ้าตัวเจ้า มากินน้ำจ้าไม่จากโก้ยปลาต้องโกก็ตอดตังไว้โตก็จริงไหมเนี่ย ไปจี้ก้องก็ใจปลาต้องโกก็ตอดตังไว้เครียดกูนี่ ลุงเนี่ยยังกอดติดกันอยู่ วันขึ้นเนี่ยยังรักกันกูมากูจีกจัด กูจีกแล้วกูจุ่ม จีกแล้วกูจุ่ม จุ่มไม่ร้อยจุ่มเตะจิ้มมันนั่นเนี่ย ให้ร้อยเราเตะจิ้มมันให้ได้แกเตะก็จิ้มจากโก้ย มึงรู้จักไหมเตะก็จิ้มจากโก้ยเตะว่าก็ใส่เปล่ามันให้ร้อย ถ้าเตะก็ใส่เปล่ามัน รถรุ่น ปอมมือจุ่มจากโก้ยกับรถรุ่น เห็นว่าใช่เปล่า ไม่ใช่เปล่าตั้งเปลือก เปล่าดิดเลวนี่แต่ก็กูดแต่ตึง แต่ก็ใช้เปล่ากับน้ำตาลปนกันนั้น เมา ยามึงกินเมากับจากโก้ยกลางใต้องค์ ไม่รอยไรกว่างมันตกเลยไอ้ติดยาติดก็ใช้เปล่าติด ติดเร็วๆติดก็ไปกล้วยอันอ๋อมอกอ๋อ แม่มึงเลยกินอมอกกับปลาต้องโข เป็ดตายองแต่มันเร็วๆแต่ก็จุ่มปลาต้องโขว่าเจ้าแต่ว่าใช้ใบกล้วยแต่ว่าไอ้สังกตานนั่น สังฆทานก็เปิดน้ำก้าวหน้าไอ้เปรตเออ ไอ้เตก็ป้าไปตะไหว้พระไงนู่นจนประทาน ป้าจนประทานไว้ไหว้พระกันนำตั้งโบสถ์ แจกข้าวเหลืองไอ้ไร ปรำแต่เหลือ
บอกว่าจังไห้ ไม่รู้ว่าจังไห้ก็กิโลทุนนะ บ้าตกจริง แต่หลังโลกกูได้หนแล้ว โลกกูมั่งโลกหลุมโจกมั่งโลกเป็น มันหลอกไอ้พูนแก้วด้วย
หลอกผมกัน
มันหลอกยังไง
ไอ้เปียกผ่าปลาไม้ผม องค์วันต้นในพูนแก้ววันนี้3,000 วะคุณตั้งว่าปลาเลยรุนแรงว่าปอตันไกลวะ คุณป่าได้ช่องวันป่าแหวนคุณช่องปลาเล่ก็วันนี้ไม่จ่ายไม่รู้พอลงเลย งกกูจอยไม่ใช่หรอกเห็นว่าพอตันไกลกูว่าไกลๆก็พอทานแล้วไม่รู้พอตันเลย แต่เว้นไกลๆก็กูว่าไม่เหมือน ก็คิดไต3,000 จบแล้วกูบอกว่าพอตันไกล เอ้ถ้ามึงมาปลาจบปลากูแน่จบเจ้าปลากูแน่เลยจอยไปบอกมุ้ยกันนะตน อัน ปลาดีนะฮะว่าปลาดีนะไม่รู้ดีไม่ดีแต่ไปบอกมุ้ยหน้าตน ไปทางน้อยไปทางเรือสีสัน พอขึ้นซึ่งเราผมไอ้เลยหน้าตน แหม่มหน้าตน ปันหน้าตนของมุ้ยนะ เหมือนนี่ไตมันหลายเรื่องหลายเรื่องเนี่ยเพียงนี้ มันได้จริงหลายเรื่อง อันวันคนรถรุ่นพุ่มมันใกล้แล้วใครไอ้เพียก ใกล้คนรถรุ่นกูพอได้วัยรุ่นใหม่คุณมึงนั่นอย่ามาเกี่ยวพบปลาบางแต่โอ้เดี๋ยวปลากูได้มึงจำได้ไหมวันที่มึงไปวัดโรงครัว ที่พอล่วงจ้างว่าปูนแก้วต่อไปนี้หรือกองกำทำเค้นนะโยมมึงว่าครับไม่เยอะ เรื่องกองกำทำเค้นมากูแค่รถรุ่นเนี่ยเพื่อไอ้เบือ คุณน้อยก็มันจริงแล้ว ถูกจริง ไล่เหลืองมันไม่เข้าใจความหมาย อันวันก่อนจริงแล้วไปกรุงเทพไปเปียกไปเตียวถ้ามาพบเจ้าตายไปตึงพบไอ้เปียกก็จะผูกกี้ ก็เก็บข่าวน้ำอาบาทไอ้เปียกว่าเราจะยังตังกลัวไม่ต้องกลัวเราเน็กตายเบ่งไอ้เปียกต่อเดียวผมคนเก็บตังแล้วตังเบ่ง พอไปตึงพบคนเก็บตังก็กี้ลงตรงนั้น กี้ยกซอยมึงใจตังเบ่งไม่กูเจ็บจริงโล ตังเบ่งกลัวกูเจ็บอยู่แล้ว กี้ปั่นปิ้ง หรือตั้งแต่แม่มัน
ใคร
ไอ้เปียกล่ะ แม่มันก็เบลอแก่ตาย แม่มึงเชื่อได้ปะเปียกเชื่อ แต่ใจตายไม่ตายแกปลาลุ่นใจตีน ไปโรงพยาบาล นี่หมอทำมาเป็นอะไรแม่ว่าแกเป็นโอโจมอกันโอ้โห ถอยมันโรตั้งแกถอย
เห็นนี่หมอตาบอกแม่มานี่เป็นอะไรมาปวดอะไรแม่ว่าเจ็บตีนปลาเดินช่อยอยู่ถ้าว่าปลาขึ้นนิ่มไม้แม่ว่าขึ้นขาปลาขึ้นนิ่มไม้แม่ว่าขึ้นโอ้หมอโอ้ปันนี้ไม่ได้เปล่าเดี๋ยวเป็นบาดทะยัก หันโอ้หมอเล่นไม่ตัดกันกับแม่กูโดนจับตึกจับร่องตายผลหมอว่าเพื่อหมอว่าเพื่อกลัวบาดทะยักตอนนี้มันต้องฉีดยาฆ่าเชื้อแม่ว่ากูมารักษาไก่ไม้ฆ่ากูละเป็นโดนตายผล
บอกหนูเลยเดี๋ยวหนูจัดการให้ชอบแบบไหนอ่ะ เด็กแบบ คิดราคาไม่เหมือนกันค่ะ ถ้าว่าแบบเร็วอายุเท่ากัน คิดอะไรนะ ไอ้เรื่องเร็วอายุเท่า อะไรอ่ะชั่วคราว ในลำเร็วอายุเท่าเปลือ เร็วก็อยากให้เร่อชั่วอายุเท่าคราวโอ้ชั่วคราว มันบ้านะ
นี่กูยืม2,900นะแต่กูมาเร็ว เขาไล่หลักกายวัดกันเด้ คือเป็นวีได้ไหมว่าป้า ที่ลำการมีตายโอ่งไอ้ใด หันกับแม่กูรบกันมาจะได้กันตี คอยให้โตเพื่อเปรตไปจะวิจารณ์สู้เน้นมันจะวิจารณ์เตี้ยกูต้องเสริมนะ แม่มึงมันทำมันเป็นตัวอย่างให้กับประชาชน แม่ต้องให้แกใกล้ของว่าป้ามันเลือกแกไก่โค้งรูปแม่ต้องไก่โค้งนี่ไก่ดีว่าเพื่อน กูเลยนุกที่ตายไก่โค้งรูปแกไก่แบบขึ้นกับเลยกับประชาชนมึงเล็กตรงมั้ง แม่ต้องก็ไก่กล้วยตอดนะครับร้อยของแกไก่แบบไม่กี่จิตไก่ไม่กี่จิตเพื่อกล้วยตอดนั้นรถยอดชูนั้น มึงเล็กกูไปเจอลูกมอนนั่นแก20 บาทเดี๋ยวนี้ไม่จะได้100 เม็ด กูไปเจอกล้วยแก๊กแม่ต้อง20 บาทนี่ได้เป็นหมื่นเม็ด ต้องแม่มึงตอดกับกล้วยเตือนนะเถอะ จะแม่ต้องเสริมจุนกู มันมาเป็น ชาติสำคัญพุทธเจ้ามันไม่ใจเก่าๆจริงไม่เก่าๆเลยนี่แหละที่ ไม่ก็แล้วแบบมั่วก็แล้วนี่ เพราะฉะนั้นต้องได้ใช้ความใจเจอต้องได้เมียเราแต่จึงมึงกูก็ไม่ไหนหลักตีก็เส้นเลยตีนเลยจัน ไอ้หลวงพระเนอะ แรงว่าไหว้ครูโม่นะ นุกก็ได้ทีนี้ปณิตะแก้วเรานะมาไม่ทักเลยแต่เราไปเมืองกันเด็ดมองโผตรงกับบริเวณแน่นอนนี่ พอมันพอกับบริเวณที่นี้ไม่ได้กันไม่ได้แน่นอนชัดเจนมึงจากกู เพราะฉะนั้นเรานะแก้วนะต้องเอาต่างทำมากิน ทำมากินเป็นความสามารถจะปวดตัวรอยตาได้รอยตาไปไรกันดีแบบนี้ได้ดอกเราจะเล่นละครจัดกันว่า มึงเล่นมันมึงดูถูกไหมครับ มึงอ้างว่ากูไม่ใช่เลยมึงอ้างว่ากูเก้ใช่ไหม มึงอ้างว่ากูเก้ใช่ไหม ฮะ กูไม่ได้ว่าเก้เตียจาละวัน ในเรื่องจาละวันจาละวันนั้นจาง เดี๋ยวเก้ก็อย่าเปลือตุ้มคนจะสั้นนะ มึงไม่ได้กูตีนะกูไม่หวานเลยตี กับวันนี้เราเล่นละครสัตว์กูไม่อ่อนกูไม่เป็นสัตว์กูไม่บาน กูไม่พรำนะที่ระดับกูนะ กูไม่จับกูลงได้ดีเอออันนี้นะ กูได้ตาดาเปื่อนรักกูเตี้ยจะลาเอง กูเตี้ยจะลากูไม่ให้มึงเป็นสัตว์หรอก มึงไม่ต้องเป็นสัตว์ มึงเป็นเจ้าของกระดาษละครเจ้าของกระดาษละคร ทีนี้บุญสุนสกุลกูได้จับไปโต้กูเป็นสัตว์อีก